สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงอยู่กับผักผลไม้กรอบ สิบเอ็ด เทพ ผักแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรา
เชียโทโร่นะคะ เขามีผักผลไม้อบกรอบ รวมถึง สิบสอง ชนิดเลยนะคะ วันนี้หญิงก็จะขอนำผักและผลไม้บางชนิดนำมาทำเมนูของหญิงวันนี้ให้ดูกันนะคะ นั่นก็คือเมนูส้มตำผักผลไม้กรอบกุ้งลวกค่ะ ก่อนอื่นหญิงจะนำกุ้งสดมาแช่ไว้กับแป้งมันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ใส่แป้งมันและใส่น้ำลงไปแช่ไว้สักครู่ค่ะ ประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีก็ได้ค่ะ จะทำให้กุ้งเด้งดีค่ะ จากนั้นหญิงก็จะนำกุ้งไปลวกให้พอสุกแบบนี้ค่ะ เริ่มตำกันเลยค่ะ หญิงใช้พริกจินดาแดงและพริกขี้หนูค่ะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ตำๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
ใส่
และหญิงก็จะเด็ดถั่วฝักยาวลงไปแบบนี้ค่ะ หญิงจะชอบใช้มือในการเด็ดนะคะ ไม่ชอบใช้มีดค่ะตามด้วยถั่วลิสงคั่วและผงชูรสลงไปค่ะให้พอบุนะคะ
ตาม ตาม
หญิงก็จะใส่มะนาวลงไปแบบนี้ค่ะ วันนี้หญิงใช้มะนาวประมาณหนึ่งลูกครึ่งนะคะ แต่บีบให้ดูแค่นี้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวและน้ำปลาลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ และหญิงก็จะใส่มะเขือเทศราชินีลงไปด้วยค่ะด้วยน้ำมะขามเปียกเพิ่มความหอมและความเปรี้ยวอีกเล็กน้อยค่ะ
ตาม
ชิมรสดูเอาที่ชอบนะคะ ถ้าอร่อยแล้วใส่กุ้งแห้งและกุ้งลวกของเราลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ค่อยๆเบามือค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำตำที่จะกินคู่กับผักกรอบของเราค่ะ เดี๋ยวหญิงจะนำไปตักใส่ถ้วยของเรากันนะคะ กลิ่นนี่หอมมาเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ เมนูตำกุ้งลวกนะคะ เป็นเมนูที่ที่บ้านหญิงชอบทำอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าแฟนหญิงจะชอบกินนะคะ แต่ที่หญิงชอบกินกันนะคะ หญิงชอบกินกับเส้นมะละกอที่ทอดกรอบอะค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราลองมาทานคู่กับผักผลไม้กรอบ สิบเอ็ด เทพกันนะคะ ว่าจะอร่อยเข้ากันดีขนาดไหนค่ะ ส่วนตัวหญิงเองหญิงได้ชิมก่อนที่หญิงจะนำมาประกอบอาหารแล้วนะคะ ผักผลไม้อบกรอบทุกตัวที่หญิงได้ชิมมีรสชาติที่อร่อยเลยค่ะ มีความหลากหลายของผักแต่ละชนิดให้ชิมแบบไม่เบื่อเลยค่ะ เดี๋ยวหญิงให้มาดูเมนูของหญิงใกล้ๆกันหน่อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูนี้น่าทานไหมคะนี้หญิงก็มีเมนูไก่ทอดมากินคู่กับส้มตำของหญิงด้วยนะคะจะบอกว่าความชอบส่วนตัวหญิงนะคะ
วัน หญิง
จากการที่หญิงได้กิน ในส่วนของถั่วฝักยาวอร่อยถูกใจหญิงมากเลยค่ะ เขาจะมีความกรอบอร่อยนะคะ ไม่แข็งเลยค่ะ ทานคู่กับเมนูที่หญิงได้ทำวันนี้ หญิงว่าเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของกระเจี๊ยบเขียว หญิงก็ชอบเลยค่ะ หญิงรู้สึกว่าเขากรอบอร่อยไม่แข็งค่ะ สามารถทานคู่ไปกับเมนูนี้ได้อร่อยอย่างลงตัวเลยค่ะ และอีกหนึ่งชนิดที่หญิงชอบเลยก็จะมีมันฝรั่งค่ะ เคี้ยวเพลินกรอบอร่อยไม่แข็ง อันนี้หญิงก็ชอบค่ะ สามารถเข้ากับเมนูของหญิงวันนี้ได้เป็นอย่างดีเหมือนกันค่ะ ใครที่ไม่ชอบทานผักหรือทานผักยากนะคะ หญิงขอแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเขาทานง่ายค่ะ และมีประโยชน์ด้วยนะคะ และหญิงลืมบอกไปเลยค่ะ ผักผลไม้กรอบ สิบเอ็ด เทพ ผักแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่เติมแป้งนะคะ และที่สำคัญไม่เติมน้ำตาลค่ะ เพื่อนๆจะได้รสชาติความหวานแบบธรรมชาติเลยนะคะ ได้รสชาติความหวานจากผักและผลไม้อย่างแท้จริงเลยค่ะ เขาจะผ่านวิธีการอบแบบสูญญากาศนะคะ ทำให้ผักผลไม้มีรสชาติกรอบอร่อยค่ะ และยังคงคุณค่าทางโภชนาการอาหารไว้ค่ะ จึงเหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผักค่ะ หญิงลืมแนะนำผักผลไม้อบกรอบ สิบสอง ชนิดไปเลยค่ะ เขาจะมีกีวี แอปเปิ้ล เห็ดหอม กระเจี๊ยบเขียว ซูกินี่ บีทรูท มันม่วง ขนุน แครอท มันหวาน กล้วย และเผือกค่ะชนิดของผักก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากผักเป็นสินค้าตามฤดูกาลค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่เคยได้ลองทาน ผักผลไม้กรอบ สิบเอ็ด เทพ เขาใจดีมีรางวัลมาแจกแฟนเพจของหญิงด้วยนะคะ แจกผักผลไม้กรอบ สิบเอ็ด เทพ ห้าซอง ยี่สิบ รางวัลค่ะ เพียงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และแคปหลักฐานมาในคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าทำไมถึงอยากได้ ผักผลไม้กรอบ สิบเอ็ด เทพ ประกาศผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ แล้วมาร่วมกิจกรรมกันนะคะ สำหรับวันนี้หญิงก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ พรุ่งนี้หญิงจะมีเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามชมกับข้าวกับหญิงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ